อันนี้ทางทางเข้าอ่างน้ำมิ่งนะครับ ตี จ้า โอ้
วันนี้จะพามาตกปลา
วันนี้จะพามาตกปลาอ่างน้ำมิ่ง โอ้ยไม่เห็นทางเลยวะ ทางจะมืดมืดหน่อย อ๋อแล้วใกล้ถึงปากทางอ่างแล้วครับ มืดหน่อย เอ่อทางเข้าอ่างจะ วิบากหน่อยนะครับ โอ้โหมืดมาเลย
ไม่เห็นเลยนะ
ไม่ค่อยเห็นทางเลยอ่ะ มาแล้วครับเราถึงอ่างน้ำมิ่งกันแล้ว กับบรรยากาศที่ฝนตกวันนี้ ปลาจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ครับ ตอนนี้เราก็ลงเหยื่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่างน้ำมิ่งจังหวัดแพร่ วิวดีไหมครับ ตอนนี้เราต้องคอยมาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า บรรยากาศดี ปลาก็เริ่มออกหัวแล้ว ตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ครับ
วันนี้ก็มีครึ้มๆหน่อย ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า
อ้าว ตัวแรกนะครับ ปลาเข้าแล้ว ดูนะครับจะได้ตัวใหญ่หรือไม่ หวานเลย
หวานเลยดิ ตัวแรกของวันนี้
ตัวแรกมาแล้ว หวานไปแล้วจ้า
วางไว้นั่นนะ ตั้งเลย
ตัวแรกของวันนี้ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับ กำลังเปลี่ยนเหยื่อยังไม่เสร็จเลยนะครับ ได้แล้วตัวแรก มาลงเหยื่อไว้ตั้งแต่ตีสี่นะครับ เอาอีกตัวแล้วนะครับ เช้านี้ตัวที่สอง สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน
ช่างแอร์ในตำนาน
ช่างแอร์ในตำนาน บรรยากาศยามเช้านะครับ ปลาเข้านะครับ อากาศไม่ร้อน มาแล้วนะครับ ตัวที่สอง เช้านี้
ช่วยมันหน่อย
มาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
อ่าวางเลย ไซส์ไซส์กิโล
ไซส์ โล สอง
แปดขีดวะ
ช่างแอร์ในตำนาน
นี่ครับไซส์กำลังสวยครับ ปิดแบบนี้ นะครับ
เอาตัวที่สามมาแล้วนะครับ เอฟ ซี มาแล้วนะครับ ตัวที่สาม ตอนนี้ก็ ประมาณ เจ็ดโมง จะแปดโมงอะ มาแล้วนะครับ โอ้โล โลกว่า
นานน
นี่นะครับ หมายที่สาม
นี่เลย โดนขอเดียวนะ
สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ปลาเข้านะครับวันนี้
ปลามันไม่กินไกลเลยว่ะต้นอย่างเงี้ย
ฮะ
กินไม่ไกลว่ะ
ปลา คือปลาเข้าต้องโยนใกล้ๆอ่ะ มันกินไม่ไกลนะ น้ำมันไม่ร้อนไง เหยื่อยังเป็นก้อนอยู่เลย แต่ก็วิ่ง
แกมานี่เลยดิ เอ้ามันจะเห็นข้างแล้ว มันกัดตอนไหนวะ
มาแล้วจ้า วิหนัก สองโลแล้วมั้งตัวเนี้ย
น่าจะรู้ตัว
เดี๋ยว ปลดปลาแป๊บนึงครับ เอฟ ซี มาอีกแล้วนะครับแปดโมง ตอนนี้แปดโมงกี่นาทีนะครับ แปดโมงสิบหกนาทีนะครับ ปลาเข้า เบ็ดวันแล้วครับสองสามหลังเลย
โอ้โหป่า มันแรงขนาดนี้วะ อย่าอย่าให้มันตกใจดิอยู่นิ่งๆดิ นี่ไม่ใช่ปลานี่ปะกระตูบกระตูบ
กระสูบใหญ่
ต้น ถึงว่าดิ
กระสูบใหญ่
โอ้ย
นี่
อ้าววิดีโอ อ้าวไป นี่นี่นี่กับปลานิลนี่
นี่วันนี้แก
โอ้ตัวใหญ่เจน
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวกัน
ใส่จะไหน
ตัวละถุง
ตัวละถุง ปลานิลสดๆจากอ่าง ลุงนั่นว่าแบกออกอ่างเป็นประวัติการณ์ว่าเคยวิไข่ได้หนักขนาดนี้เลย <laughs> จอมพันสี่คนจ้ะ เขาบ่จีได้กันมีตัวเองเนี่ยได้น้องก็บ่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ของห้องปานก็
ป่านนวลจันทร์นี่แต่
นวลจันทร์ว่าปีนั้นก็ว่านวลจันทร์
นวลจันทร์ก็ไปซอกก็
ดูจะได้อ่ะ ขายตัวสองร้อยได้ก่อ
เขาขายพอกิโลเขาจ้างกิโลอ่ะ
นี่นี่กี่กี่กิโลนี่
หัวเขาขายกิโลทั้งนั้น
ห้าสิบแล้วก็
ไม่หมดเลยไปแล้ว
เนี่ย ก็ห้าก็ได้หมดได้หมดอ่ะ
ถามโทรถามป้าเบิ่มดอก
นี่คือกระตังที่ไปขายปลาได้วันนี้จ้า
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี สองครับ